โหกระตุกชิบหาย
พี่นายบ้านนี้มีเอเค
เฮ้ยกูเจอแล้ว
พี่สองอันแล้วเนี่ยไอ้แบงค์
โอเคนะ
ล่วง
ล่วงเลยเหรอ
เออ
ร่วงหรือตายแบงค์
ล้มใช่ไหมล้มล้มล้ม
ตายเลยตายเลย
เฮ้ยทำไมตายเลยอ่ะ
ทำไมมันยืนนิ่งวะ
เออ มันยืนถ้ายืนนิ่งมันน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละไอ้พวกไอ้พวกเนี้ย
เฮ้ย อ๋อไม่ใช่ฝุ่นลอย
โอ้ยโดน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 โอ้โหเชี่ย
ไหนวะ
ด้านหลังด้านหลังกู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 
สามล้มตรงไหน เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกู
ลั่นคนละนัดเลย
โอ้ยดวงยิงพี่อีกแล้วอะพี่ยิงไม่ได้ยิง
ไอ้ดวงนี่ใส่ยิงเพื่อนนี่หว่า
อ่ะพี่ พร้อมน้ำ
เฮ้ยกูเจอกูเจอกูเจอเอ้ยเฮียเฮียเฮียโอ้โหเกือบไม่ทัน
เดี๋ยวผมไปตรงนู้นก่อนนะพี่ พี่เพิ่มเรื่องก่อน
เออ
นี่ไงกูเจอแล้วทิศสิบห้าสิบห้า
แดงแดงแดงนะโซนแดงนะ
เออมันเล็งกูอยู่ มันเล็งกูอยู่
โซนแดงนะ
เออไม่เป็นไรอะออกดิ
ล้ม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 เรียบร้อย
เฮ้ยข้างหลังมีคนมีคนนึงข้างหลังพวกมึงอะดวงเห็นป่าววิ่งไปทางนั้นนะวิ่งวิ่งออกวิ่งออกถนนไปแล้ววิ่งออกถนน
เออกำลังไปดู
ทางนี้แหละเมื่อกี้เห็นเมื่อกี้เห็นมีทางมีคนนึงมีคนนึง
ไหนวะ
พี่พี่พี่เห็นแล้ว
เฮ้ยสามสามร้อยสามโอ้โห
เห็นแล้วใช่ปะวะ
โอ้โห ลูกซอง ลูกซองไอ้สัตว์โวยเอ้ย
ไอ้สามหลังมึงอะ
ไหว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 
ดวงไปไหนแล้วมันหลังนู้น
มันลูกซองนะ มันลูกซองนะ หนีเข้าบ้านไปแล้วมั้ง
มันวิ่งไปหลังบ้านอะ
ไอ้สามมาแหละ เออ สวย ตายแล้วเว้ย ตายแล้วเว้ย ล้ม เอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว ไอ้เคียนี่แม่งฆ่ากู
โอ้มีหน้ายิงไม่เข้าไอ้เหี้ยเกาะสาม
มันเอากอกกูไป
โอ้ยเอ้ยเกาะสามกูยิงตั้งนานไม่ไม่เข้า
เออ มันก็ยิงกูแบบสามสี่เม็ดอะสามเม็ดได้อะลูกซองอะ
ยิงโดนหลายนัดมากเลยแม่งไม่เข้าไอ้ห่าเอ้ย
นั่นแหละครับ ไปไวอีกแล้วครับผม เย้เจอของว่ะ
เออ
ไอ้สามของดีว่ะ
มีตัวใส่ปอกอาก้าพี่ เอาว่าพี่นาย
ไปแล้วพักผ่อนก่อนแล้วกูอะไว้เจอกัน
เอ
เนี่ยพี่นายไอตัวใส่ปืนอากา
เอ
แต่กูไม่ได้ปิดคอมนะ
มีป่ะ
กูรอพวกมึงจบ
เนี่ยอยู่เนี่ย drop ลงตรงเนี้ยนะ
เฮ้ย กูลงชั้นบนได้ปะวะ กูลงชั้นบนได้ กูลงชั้นบนได้ ได้ปืนด้วยสัตว์
รีบนะ
เจอปืนด้วยเฮียมึงเจอกูแน่
เออ
มันเข้าไปแล้วบ้านบ้านนั้นแหละ
ไปเลย
บ้านนั้นแหละ บ้านที่พี่เข้า
เออเออเออรู้แล้วรู้แล้ว
ใครเอารถวะ
มันนั่นแหละจะมีใครล่ะ
โหแหลกชิบ
แบงค์มันมึงอยู่ไหนกูกำลังไปหา
ล่อมันอยู่ล่วงไปแล้วฮัลโหลตัวเอง เรียบร้อยไปหนึ่ง
ยิงกันตรงไหนวะ
ไม่รู้ว่าแต่ใกล้กูมาก
น็อกแล้ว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 อย่างนี้นะ
โอ้ย ไอ้ดวง ไอ้ดวงโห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 ไอ้สัตว์ มึงยิงกูจนกูตกใจต้องยิงมึงเหรอไอ้เหี้ยสุดจริงๆ
ใครมานั่งเปลี่ยนลูกข้างหลัง
ข่วยเอ้ย
เฮ้ยระวังนะเว้ยด้านหลังมีคนมา
ศูนย์
ได้เสียงรถได้ยินเสียงรถ
ไกลไกลไกลไปแล้วนู่นไกลนู่นโคตรไกลเลย
ไอ้เหี้ยดวงเอ้ย กูร้องแทบไม่ทันอ่ะ กูไม่กล้าไปปะทะกับใครแล้วทีเนี้ย
ข้างหน้ามี first aid พี่เก็บไปยังอ่ะพี่แดง
ยังยังยัง
ใครยิงกันวะ
เดี๋ยวเราผมลงไปดูให้
ไอ้นายยิง
พี่แบงค์รอแป๊บกำลังเก็บไปให้พี่ first aid
เออ
ต้อง <laughs> ต้องหาของให้
ซอยกูเละเลย
ยิงเต็ม max เลยเจ็ดนัดเจ็ดนัดเลย
เอากูแต่เริ่ม
เฮ้ยเฮ้ยมีมีคนหนึ่งวะมีคนหนึ่งเจอแล้วเจอแล้วทิศ S เจ็ดห้าเจ็ดห้า
แป๊บนึงเติมยาอยู่ ไปละไปละ มาพร้อมบุ
เข้าบ้านไปแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยเข้าหลังไหนวะ
เสียงเปิดประตูได้ยินชัดมากเลย
ไอ้คน
ควยกูสายยิงล้มไปไอสัตว์เอ้ยแต่มันช่วยเพื่อนได้ว่ะ
แต่ไม่รู้
คนตรงโกดังเก็บไปยัง
เก็บไปแล้วเสื้อขาวอะ
มาดวงหาของไว้ก่อน เฮ้ยหลัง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 
ใครโดนวะ
กูกูกู
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่ตรงกูอยู่ตรงกู กูเจอมาแล้ว อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้าน เออนั่นแหละบ้านนั้นแหละ บ้านนั้นแหละสาม
เข้าไปยังเข้ามาปะ
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เข้ามาเหรอ
เออเออกูเข้าหลังมันอยู่
เฮ้ยน็อกน็อกน็อกข้างหน้าโอ้โหตายเหี้ยเอ้ยตาย
ไอ้เคียเคียเคีย เรียบร้อย โอ้ยสามตายเดี๋ยวเฮ้ยมีคนมาโอ้ไม่ใช่
กูพวกกูพวกกูพวกกู
พวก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 
โว้ยเอ้ยช่วยสามไม่ทันว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยฝั่งนู้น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 เห็นไหม
ระเบิด
โหไอ้เฮียเอ้ยเฮ้ยไอ้แบงค์รีบออกมาก่อน ไอ้ดวงเข้ามาในบ้านช่วยพี่หน่อย
ครับพี่พี่ระวังข้างหลังลูกซองลูกซองลูกซองตาม
แบงค์นั้นตายนะ
โอ้ยกูยิงมาแล้วไม่ตาย ไอ้ดวงไอ้ดวง โอ้โห
เฮ้ยเยอะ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 สองคนดวงสองคน
ไอ้เชี่ยเอ้ย ตายหมดทีม
มันมีกี่ตี้กันแน่วะ
ไม่
ลืมอะสรุปอะแต่มันดีว่ะ
สาม
ไม่ใช่มันมัน
อีกสักตามา ตาท้ายมา
โหถ้าดวงไม่ยิงกูนะ จบไปแล้วพวกนั้นอะ
เมื่อกี้มึงไม่มีเลือดเหรอแบงค์
ไอ้เหี้ย ขึ้นไปยิงกูเต็มแม็กเลยอะ
กำลังฟังเสียงกำลังฟังเสียงอยู่เลย
มึงไม่มีเลือดเหรอ
ฮะไม่นะ
อยู่ดีๆใครวิ่งมาเปลี่ยนลูกข้างหลังยิงอัด
เดี๋ยวเล่นต่อเดี๋ยวเล่นต่อเฮียไวเกิน
ไม่ใช่ มึงไม่มีแม็กเหรอเมื่อกี้มึงไม่มี โอ้โหเรา
มีคูณสี่นะที่ตัวกลัวมีคูณสี่
ไม่เอายังไงเลยเฮีย
นั่นแหละที่พวกกูต้องการ เอ้ย เราหมอบอยู่ใต้เขาได้
ไอ้วะศพไอ้สามอ่ะ โอ้โห
น่าถอยถอยถอย
โอ้โห โอ้โห
ตรงต้นไม้ซ้ายขวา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 นายขวา เห็นซุ้มไม้ขวาป่ะเนี่ยคุ้มไม้เตี้ยๆสีเขียวเขียวเขียวแก่ๆขวา
เออเจอแล้วเจอแล้วนายโดนยิงหัว โห มันไกลเกินอ่ะไอสัตว์ไม่ไหว
ไม่ไหวหรอกมึงมองไม่เห็น
มันยิงมันยิงมาทำไมวะเนี่ย
โอ้โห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 ตรงไหนวะ
อ้อมมาข้างๆหน้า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 ใช่
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ฆ่าใครมั้งเลย
สามคิว
ศูนย์คิว
คิวเดียว
เอ้ยไอ้เหี้ยได้ยิงตัวนิ่งไอ้สัตว์
เฮ้ย กูยิง กูยิงไอ้ตัวที่อยู่บนรถน็อกเลยสามคิวนะเว้ย
โอ้เออโหดโหดโหด
ก็มีแค่สองอย่างเลยเฮีย
ถ้าไม่ของมาก็ของไปใช่ปะ
มึงนี่ก็พูดพูดมาได้
อืม
เฮ้ยนี่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าทิศ AW AW มีคนในตรงตรงบ้านสีน้ำตาลอ่ะไอ้สีเทาๆอ่ะ
เออเออเออ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ค่อนข้างชัวร์มีมีคนแคมป์อยู่บ้านเนี้ย
ตรงทิศไกลเห็นอีกตัวหนึ่งว่ะมีสองตัวแล้วเห็นสองตัวแล้ว
เดี๋ยวกูไปตรงต้นตรงหินก่อน
เข้าบ้านหนึ่งคนแล้ว เข้าบ้านเป็นคนหนึ่งแล้ว
โอ้ฝั่งโน้นพี่ทั้งรถทั้งคนเลย
เฮ้ยกูเจอกูเจอ
ฝั่งร้อยเก้าห้าร้อยเก้าห้าพี่ฝั่งโน้นเลยอยู่
ที่ไหน
ล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้ว
หลังเนินหลังเนิน
ตรงสามร้อยสามสิบตรงต้นไม้เลยใกล้ๆบ้านมันล่วงไปแล้ว
พี่ระวังนะฝั่งซ้ายอ่ะทิศ S อ่ะทิศ S อ่ะอยู่หลังเนินนู่นเลยอ่ะต้นไม้เห็นไหมต้นไม้ฝั่งนู้นเลยอะต้นไม้สาม
ไกลเปล่าถ้าไกล ถ้าไกลอย่าเพิ่งพูดเอาใกล้ๆก่อนไกลหรือใกล้
แต่ตรงบ้านแต่ตรงบ้านกูยิงล้มไปแล้ว
ไกลไกล แต่
มีเพื่อนตรงบ้านอ่ะ
จะชาร์จเหรอ
อย่าช้าเลยพี่ไอ้ตรงนั้นมัน
เฮ้ยมีคนยิงกูมีคนยิงกูมันตายแล้วมันตายแล้ว
ตาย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 
ตายหมดตายหมดตายหมด ขึ้นเปล่าขึ้นเปล่า
ไปดิ
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน เพราะว่าเดี๋ยวข้างหลังมันไล่มา เราไม่มีที่กำบัง
ใช่ มันวิ่งไปที่ W แล้วพี่เห็นป่ะฝั่งนู้นเลยอะ
โอ้ชิบหายแล้วตายตรงไหนที่ไปเก็บของเลยใครใครเก็บได้
มีพวกวิ่งไปที่ W นะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ W ละ SW
โอ้แบงค์มันไม่มีเฮียอะไรให้มี red dot อย่างเดียวอะ
เดี๋ยวเราก็เอาไว้ก่อน
กระสุนนี่ไงให้ผาย ยาอีกหนึ่ง เนี่ยกระสุนกูพร้อมแล้ว แค่นี้แหละ
มีอะไรบ้างวะ
เอากูเอาผิด เออ แค่นี้แหละ พร้อม มียาอีกวะ
ยากูทิ้งเองแหละกูของกูเอง
เฮ้ยรถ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 
หลังข้างหลังข้างหลัง ข้างละข้างล่างเนี่ย
เฮ้ย นายไอ้หมอกมาแล้วเว้ย เอาไง
ไปไปดิไปวิ่งเข้าไปก่อนวิ่งเข้าไปก่อนแล้วค่อยแบ่งของกัน เห็นคนป่ะยิงดิ
เห็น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  มันหมอบหลังต้นไม้แล้ว
ส่องไว้ส่องไว้นะ ถ้ามันยิงมากูกูเอ้ยโหต้องโอบหมอกว่ะ
หมอกอะดิ
ไป
โอ้โห โอ้โหนั่นไง
โอ้โห ชิบหาย
กูโดนกูล้มละกูล้มละแต่หมอกแรกอยู่บ้านนี่เหลือหมอกสองชาร์จไว้ก่อน
ดูรถระเบิดไปแล้ว
ต้นไม้อะแหละ ชาร์จเลยไอ้สามช่วยกูทันแต่แบงค์ไม่วิ่งถ้าแบงค์ไม่ตายอะนะแบงค์มันร่วงป่ะ
โล่ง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 โอ้โห เพื่อนมันมาซับทันว่ะ
เฮ้ย ตรงไหนวะ
ไม่รู้กูตายละเอาว่ะ
ไป โอ้โห โดนโดนนายวิ่งก่อน
ล่วงไปแล้ว
กูไม่รอดแล้วไปเลยไปเลยกูไม่รอดแล้วไงกูไม่รอด
แม่เมื่อกี้ระเบิดได้เรื่องว่ะ
ประเด็นกูไม่มียาเฮีย
ยายาตัวกูเพียบอ้าวดวงล่วง
ตรงไอ้แบงค์อะตรงไอ้แบงค์อะ
ไม่ใช่แค่ทางนั้นเลยพี่ เราวิ่งมาแม่งสองทางเนี่ย
มาช้าไปเราอะ
อืม
โดนดัก
ไอ้สามซ้ายนั่นแหละตรงนั้นแหละ
ไอ้สามซ้ายเต็มๆเลย โอ้โห ลืมอะสามคนอะ
โอ้โห ลืม เยอะเยอะเยอะ
สองคนสองสามคนอะ
เอาใหม่เอาใหม่
ตำแหน่งไม่ดี
ตำแหน่งตามแล้วไงเราวิ่งตามอยู่เมื่อกี้.
อืม